สวัสดีค่ะ สวัสดีกันอีกเช่นเคยนะคะ กลับมาพบกับอ้อมนะคะ วันนี้นะคะ อ้อมได้มีโอกาสนะคะ ได้อยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ ที่มียอดขายอันดับ 6 ปีซ้อนกันเลยทีเดียวนะคะและอันดับ 1 นะคะ ตัวนี้นะคะ วันนี้นะคะอ้อมได้มีโอกาสนะคะ มารีวิวนะคะ เจ้าตัว XLT ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวหน้าเหล็ก HAMER นะคะ กันชนท้าย HAMER roll bar HAMER กันนะคะ ก่อนจะมาดูกันนะคะ ว่าอ้อมได้ทำการแต่งอะไรให้กับเจ้าชุดตัว XLT ตัวนี้นะคะ อย่าขอฝากช่องหน่อยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe นะคะ ที่ช่องอ้อมฟอร์ดโปรดีแต่งเต็มนะคะ อันนี้นะคะเป็นช่อง YouTube ของอ้อมนะคะ กดติดตามไว้นะคะ เพื่อเวลาอ้อมได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ หรือลงคลิปต่อๆไปลูกค้านะคะ ก็จะได้รับชมรับเห็นในคลิปต่อๆไปของอ้อม หรือชุดแต่ง รุ่นอะไรที่อ้อมได้แนะนำเพิ่มเติมไปนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะได้อัปเดตได้ตลอดเวลานะคะ ในตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ว่าอ้อมได้ทำการแต่งอะไรให้กับเจ้าตัว XLT ตัวนี้บ้างนะคะ กระบะ 4 ประตูค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มดูตรงหน้ากันเลยนะคะ อันนี้นะคะ ด้านหน้านะคะ อ้อมได้ทำการเปลี่ยนนะคะ ชุดเหล็กนะคะ HAMER นะคะ ตัวนี้นะคะ เปลี่ยนเหล็ก HAMER ทั้งชิ้นเลยนะคะ ตัวนี้ได้ทำการเปลี่ยนให้กับลูกค้านะคะ มาพร้อมกับตัวห่วงลากจูงนะคะ สีแดงตรงนี้นะคะ 2 ห่วงนะคะ ตัวนี้ ถัดมานะคะจะเป็นชิ้นของตัวกระจังหน้านะคะ กระจังหน้านะคะจะเป็นตัว Raptor นะคะ ตัวนี้นะคะกรอบนะคะจะเป็นสีดำด้านนะคะ ลูกค้ามีไฟ LED นะคะ เวลาเรากดเวลาเราเปิดไฟหรี่นะคะ หรือเราเบรกนะคะ ตัวนี้นะคะจะขึ้นมานะคะ 3 ดวงให้กับลูกค้าเช่นกันนะคะ ไฟหรี่ตัวนี้นะคะ 3 ดวงตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าลูกค้าอยากได้สีส้มนะคะ สีขาวนะคะ อันนี้ลูกค้า request ได้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวอักษรนะคะ ตัวนี้นะคะ FORD นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสีดำเงาให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูถัดต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวไฟนะคะ เราได้ทำการเปลี่ยนโคมไฟทั้งชุดให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้จะเขาเรียกว่าไฟม้าแตงนะคะ ที่เปลี่ยนให้กับลูกค้านะคะ จะมีไฟนะคะ Daylight Time นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นตัวครีบฉลามนะคะ 3 ขีดตัวนี้นะคะ ให้กับลูกค้านะคะ มาพร้อมกับตัว ขอบนะคะ หรือเรียกว่าลูกตานะคะ ตัวนี้นะคะที่เปลี่ยนสีให้กับลูกค้านะคะ ไฟโคมดวงตานะคะ ที่เปลี่ยนให้กับลูกค้าลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ จะเป็นสี blue สีฟ้า สีแดง หรือสีขาวนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ ชิ้นต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะ ฝากระโปรงค่ะ ฝากระโปรงนะคะ ลูกค้าตัวนี้ลูกค้าได้ request เลือกมานะคะ เป็นทรงเตี้ยนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นสี two-tone นะคะ เป็นสีดำเงานะคะ ตัดด้วยสีดำด้านให้กับตัวรถนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันเลยค่ะ ลูกค้า ด้านข้างนะคะ อ้อมได้ทำการใส่นะคะ ซุ้มล้อนะคะ แบบ 6 หมุดนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ แบบเห็นหมุดเนาะตัวนี้นะ เป็นสีดำด้านให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านยางกันค่ะ ยางนะคะ อ้อมได้ทำการเปลี่ยนยางนะคะ แม็กยางขอบ 18 ให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้เป็นยางออฟโรดนะ แม็กไอตัวนี้แม็กนะคะ แม็กเป็นของ นะคะแม็กนะคะแม็กเป็นของมาเวลนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ เป็นลายหยดน้ำนะคะ มาพร้อมกับยางนะคะ ยางเป็นของ โตโยนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะ ขอบ 18 นะคะ ลูกค้าหรือลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชอบแม็กลายอื่นนะคะ ก็สามารถ request หรือเข้ามาสอบถามกับอ้อมได้นะคะ อ้อมมีลายแม็กให้ลูกค้าเลือกอยู่นะคะ ตัวนี้แล้วแต่ลูกค้าท่านใดชอบแบบไหนนะคะลายแม็กนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างนะคะ อ้อมได้ทำการเปลี่ยนสติกเกอร์นะคะ หรือใส่สติกเกอร์ให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าได้ออกแบบนะคะ เป็นตัว แรดนะคะ ให้ติดตั้งกับรถนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าได้ออกแบบเองนะคะ ตัวนี้หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ไม่มีแบบอยู่ในใจนะคะ ก็สามารถเลือกได้นะคะ เดี๋ยวอ้อมจะส่งลายสติกเกอร์ให้ลูกค้านะคะ มากกว่า 30 รายการเลยเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านบนกันหน่อยค่ะ ด้านบนนะคะ อ้อมได้ใส่ตัวราวหลังคานะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะ อ้อมได้ทำการเปลี่ยนนะคะ roll bar เหล็กของ HAMER นะคะ ให้กับลูกค้านะคะ สามารถ <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะทางด้านหลังกันค่ะว่าอ้อมได้ทำการเปลี่ยนอะไรนะคะ ตัวนี้นะคะ อ้อมได้ทำการใส่ roll bar HAMER นะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นชุด HAMER ทั้งคันนะคะ ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันอีกค่ะ ด้านหลังนะคะ อ้อมได้ทำการเปลี่ยนไฟท้ายอีกค่ะ ไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้ายตัว C นะคะ ตัวนี้นะคะ ให้เปลี่ยนให้กับลูกค้านะคะ มาพร้อมกับไฟหรี่นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ มาพร้อมกับตัวในโคมคู่ตัวมาเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวอีกนิดนึงนะคะ roll bar ด้านท้ายนะคะ อ้อมได้ทำใส่ตัว ไฟเบรกนะคะ ดวงที่ 3 นะคะ ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ จุดไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างค่ะลูกค้าด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว กันชนเหล็กของ HAMER นะคะ ตัวนี้นะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ ลูกค้าสามารถใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเกรด A เลยนะคะของ HAMER นะคะ มาพร้อมกับห่วงแดงนะคะ 2 ห่วงนะคะ พอแล้วก็ตัวไฟเบรกท้ายนะคะกระพริบกระพริบแบบนี้นะคะ ที่ติดตั้งเสริมให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้เซ็นเซอร์นะคะ ถอยหลังนะคะของตัว XLT นะคะ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะเว้นช่องโหว่ให้นะคะ ตัวใส่ กับตัว นี้ให้นะคะเซ็นเซอร์นะคะ ตัวนี้ เป็นยังไงบ้างคะรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ว่าได้ทำการเปลี่ยนอะไรหรือตกแต่งอะไรไปบ้างนะคะ ภายในของเรานะคะ ตัวนี้นะคะ XLT นะคะ มาแบบพร้อมสเต็ปอยู่แล้วนะคะ มาพร้อมสวยหรูหรามาอยู่แล้ว มาพร้อมกับตัวหน้าจอนะคะ ทัชสกรีนได้นะคะ พร้อมกับเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้นะคะ มาจากโรงงานแท้นะคะ 100% นะคะ ตัวนี้นะคะ พวงมาลัยฟังก์ชันนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ ค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ อยากได้กระบะนะคะ เท่ๆดุๆแบบนี้นะคะ ไปใช้งานนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาหาอ้อมได้นะคะ ในช่องทางนะคะ อ้อมฟอร์ดโปรดีแต่งเต็มนะคะ ช่องทาง YouTube ของอ้อมเนาะหรือจะเป็นเพจนะคะ ก็จะเป็นอ้อมฟอร์ดนะคะ โปรโมชั่นนะคะจัดเต็มนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อกับอ้อมมาได้นะคะ ในช่องเพจนะ หรือจะเป็นเบอร์โทรนะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ สายตรงนะคะ 062-348-1061 เดี๋ยวอ้อมจะทิ้งไว้ทางใต้คลิปให้กับลูกค้านะคะ หรือลูกค้าสะดวก add ID ไลน์เข้ามาหาอ้อมก็ได้นะคะ เพื่อ มาดูกันว่าลูกค้าอยากได้รถแบบไหนนะคะ เข้าไปดูในช่องของอ้อมนะคะ แล้วก็เลือกทักแชททักไลน์เข้ามาหาอ้อมได้เลยนะคะ ว่าอยากแต่งแบบไหนสไตล์แบบไหนนะคะ ตัวนี้เนาะ ก่อนจะจากไปนะคะ ขอฝากเรื่องเอกสารการจัดไฟแนนซ์หน่อยนะคะ ลูกค้าท่านนี้นะคะ ได้อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ได้จองผ่านออนไลน์มากับอ้อมนะคะ ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ จองผ่านออนไลน์ปลอดภัย 100% นะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ เรามีหลักฐานหรือมีการยืนยันให้กับลูกค้าได้นะคะ เวลาลูกค้าจองมานะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวก็ได้ทำการไปส่งให้ที่ต่างจังหวัดเหมือนกันนะคะ ลูกค้ารุ่น คันนี้ลูกค้าไม่สะดวกมารับเองเนาะเดี๋ยวเราจะมีการรีวิวนะคะ เพื่อไปส่งต่างจังหวัดให้กับลูกค้าได้ชมกันนะคะ ตัวนี้ ก่อนจะจบคลิปนี้ไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการรับชมหรือทำคลิปต่อๆไปให้กับอ้อมด้วยนะคะ วันนี้นะคะ อ้อมขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ใช่ไหมดูดีกว่าใช่ไหม